เว้ยแหลก พอดี
สวัสดี
ต่อ part 2โอ๊ยตกอีก
<laughs>
เฮ้ยเฟรมอะไรเฉียวหัวโอ้โหอะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรเฉียวหัวก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะใช่เหรอ
นาง ใช่ใช่น่ากลัวมาก ตัดไม้ทำลายป่า
อ้าวเฮีย
ล้างแค้น เสียงแมงมุมน่ารำคาญจริงๆ
เนาะ
ไปทุบทิ้งเลยมะ หรือว่ามันจะมีประโยชน์
อาจจะมีประโยชน์
เฮ้ยโยสับเอาไม่ใช่อีกที อึ๊บ อีกทีอึ๊บอ้าวหวัดดีแมงมุม นี่ตบตรงนี้เลยไม่เสียเลือดด้วยไอ้เหี้ยตบไม่โดน
ขวดน้ำ ใครทำทางไปขวดน้ำเอ่ยไม่เห็นรู้เลย
อุ้ยหัวอะไรวะเนี่ย ทีพีมาแม่งมานี่เลย โอ้ยโอ้ยดี เฮ้ยดีจะหายใจไม่ออกตายเฮ้ยจะตกตายโอ้ยไม่เกือบละ
อ้าว
อือหือ
ไหนๆก็ทำประตูมาเผื่อด้วยก็ได้
ไม่ทันละ
อ้าว เดี๋ยววัวมันออกอ่ะ
แล้วนี่ใครเป็นคนเอาวัวมาน่ะ
มันมีอยู่แล้วตรงเนี้ย มาเร็วจะได้อุดไม่ให้วัวออก โอเคไปทำประตูมาวัวจะได้ออกมาไม่ได้
ไม่อยากอะไรแค่ทำประตู ทำแม่งตรงนี้ก็ได้
ก็เขาไม่มีไม้
เฮ้ยอือหือลื่นลื่นกล้วย
<laughs>
อือหือ ตาย เฮียลื่นกล้วย เอาใหม่
ระวังลื่นอีกนะ
ฟึบ อ่ะทุบทุบเฮ้ยเดี๋ยวจะลงไหนวะหาไม่เจอเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะทุบออกเลย
แต่น้องคือว่าตั้งไว้เนี่ยแหละ อุตส่าห์ทำ
เฮ้ยอือหือว่าจะทำไมไม่เอาวางไว้ข้างล่างที่จะตาย หรือว่าวางหรือว่ามันจะวางประตูไม่ได้วะรู้สึกจะวางประตูไม่ได้
อือฮึ
เออถูกแล้ว ว่าแต่ฆ่าวัวได้ไหมเนี่ย
เป็นมันมีวัวอยู่แค่น้อยนิด
ฆ่าไม่ได้เหรอ
ต้องถนอมได้
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวหญ้ามาให้มันกินมันจะได้มีลูก ว่าแต่ไอ้ขวดนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย
ข้าวค่ะ ไอ้รู้ข้างในมีแต่น้ำเลย
อาจจะมีปลาอยู่ปลาหมึกอยู่เฮ้ยเนี่ยลื่นกล้วย ไอ้สัส
และ
เดี๋ยวนะปกติอ๋อใช่อันนี้เพิ่งทำทางใหม่ใช่ไหมมาฝั่งนี้
อือฮึเพิ่งทำทางไป
มาหาวัวเห็ดกัน เอ้ยไปหาหมู
โอเค
ไปหาหมูมูกัน อย่าใช้แต่หินดิหินมันกากเกินมันจะไม่สวย
ก็เราไม่มีปัญญาหาอย่างอื่น หินมันเป็นอันเดียวที่เรามีไม่จำกัดนี่
นี่ไง
ต้นไม้เดี๋ยวมันก็หมดมันเปลืองอ่ะ
เปลืองอะไรโหเอ้ยลืมประตู ทำประตูแป๊บ ตู้ครับ
ถ้ามึงออกมากูจะฆ่ามึง บอกแล้วตั้งโต๊ะค้าไว้เนี่ยแหละไม่ต้องทุบเห็นไหมมันมีประโยชน์
กูหมายถึงทุบหินทุบหินตรงนั้น
อ๋อเหรอ
นี่เฮ้ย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 วัวจะออกแล้วไอ้สัตว์ปิดประตูปิดทาง
แล้วรูตรงเนี้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
<laughs>
เออไอ้เหี้ยเข้าไปเข้าไป
แม่งวิ่งหนีไปแล้ว
เรียบร้อย ในที่สุดก็สำเร็จ mission complete ไหนมึงบอกมึงไม่มีไม้
ก็บอกว่าเรามีไม้แต่มีไม่แต่มีนิดเดียว
อ๋อ
เพราะนั้นมันก็เลยสิ้นเปลือง
อันนี้โหลแรกที่เราอยู่ป่ะ
อ่าฮะนี่แค่นั้นแหละ โลอื่นไม่มีเลย แล้วกว่ามันจะโตมันก็เลยสิ้นเปลือง
หินมันก็สิ้นเปลืองที่ขุดแร่เหมือนกันแหละ
แต่มันก็มีหินไม่จำกัด แล้วกว่าที่คุณแร่จะพังก็นานด้วย
แน่ใจ
อ่าฮะ
ว่าอะไรหินในตัวกูมีเท่าไหร่วะเนี่ย 64 64ไอสัตว์เยอะแยะเลยเพิ่งรู้
ไม่ใช่ตีสองทีพัง
เดี๋ยวนะกูรู้แล้วว่าไอ้นี่มันมีดียังไงไอโหลน้ำเนี่ย มันมีดีตรงที่ว่ามันมี bedrock อยู่ข้างล่าง ซึ่ง bedrock ก็หายากที่สุดในโลก ทุย
มึงเอา bedrock ไม่ได้ด้วย สรุปก็คือไร้ค่าอยู่ดีอะ
คิดออกแล้วทำทาง
เอาไว้ให้อาบน้ำเล่น หรือก่อนหน้านั้นมีปลาหมึกวะ แล้วใครทำทางไปบ่อนั้นไม่บอกกูวะ
ไอ้ว่านไงเดี๋ยวนะไอ้ว่านจะเป็นไปได้เหรอ
ตอนไหนวะ
เนาะ
เออในเมื่อกูปิดเซิร์ฟอะ
เฟรมมึงแอบเล่นป่ะ
ไม่ได้แอบ
แน่ใจ
กูไม่อยากเล่นแบบนี้คนเดียวหรอก เพราะกูไปไม่รอด อะไรคนเดียว
ทำไมถึงไปไม่รอดอะขี้เกียจ โอ้ยหินกูมีตั้ง 64อัน64ทั้ง3กองเนี่ยรู้สึก
เออขี้เกียจ
เอาไปเหอะเฟรมอะข้างหลังมึงอะ
เออโอเค
เอาไปซะ
อะไรทำทางเดินเหรอ
จะไม่ต้องตกกันไงเดี๋ยวลื่นกล้วยกันอีก
ก็สนไอ้บนนั้นน่าไป
มันจะมีอะไรล่ะ ก็แค่ฟาร์มวัวเห็ด
นู่นน่ะนู่นน่ะมีเพชรด้วยทองฐานอะไรครบ
เหรอ
ไออันใหญ่ๆอะหันมาดูดิมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย้
กูเห็นแล ว
บน มองจากข้างล่างยังมีแร่ไปหมดเลย เลยจะไปเนี่ย
ก็จะเอาแร่มาทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ทำที่อยู่แร่เพชรก่อน
เหมือนเราจะมีแล้วนะมีเพชรตั้ง13อันในตัวคุณนี่ไม่รู้จะดองไว้ทำไม
เอาแร่ไปเยอะๆไว้ก่อนไม่รู้ภารกิจมัน
เฟรมเฟรมเฟรมเนี่ย
ไอคนดูภารกิจมันก็ไปไหนก็ไม่รู้
รู้ไหม จะบอกอะไรให้ ไอ map เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยู่สูงเกินอ่ะมันจะมีหลุมอากาศทำให้เราตกได้รู้ไหม
เอ้ ยไม่ต้องมาเนียน ผักตกชัดๆ
อะไรใครผัก อะไรเฟรมชอบกินผักเหรอ
อุ๊ย
ผักตบ
ดีนะที่ของไม่ตก
ใช่ป่ะ อุ้ยไปดีกว่าเดี๋ยวหลุมอากาศ ไอ้
หลุมอากาศ
ไอ้เหี้ยลื่นกล้วย
หลุมอากาศ <laughs> มึงโดนหลุมอากาศเห็นไหม
โอ้ไอ้
ตายห่า
เวรกรรม ตามทันโดยไม่คาดคิด คิดดูให้ดีใครทำหลุมอากาศ ทำหลุมตอนเช้าย่อมตกตอนเย็นเพลงเหี้ยอะไรวะ
มึงไง อย่างเหี้ยเนี่ย
ชูการ์เคนตอนนี้เอาไว้ทำอะไรได้วะเนี่ย
ตอนนี้แม่งห่วยแตกเลย
เดี๋ยวเราทำหญ้าไปให้วัวกินกัน
ในนี้มีแต่เห็ดเลยว่ะ
เอาซีดมาปลูกหญ้ากัน
ฮะ มีเหรอ
มี
อย่างนั่นข้าวนะไม่ใช่หญ้า
เออเอาข้าวไปให้วัวกิน
เรียก เรียกหญ้าโคเทีย
ทำไมฟังแล้วบาดใจเหรอฮะ
ฟังแล้วมันดูทุเรศ
มึงด่ากูทุเรศเหรอไอ้สัส
ด่าหญ้าทุเรศ
อ๋อ อืม
มีเห็ดเต็มไปหมดเลยแต่ปลูกไว้เนี่ยแหละดีละ
สกรีนขี้เกียจลงเนาะแม่ง
เออกินที่เกียจลงก็ไม่ต้องลง
ไปฆ่าไอ้นี่กันสเกลตัน ไปเด็ดหัว skeleton กัน
รอบที่แล้ว ก็ ไหนอะ
ใครมีกระดูกบ้าง
ไม่มี
โอ้ นี่ไง2อันในกล่อง
หา1 2โอเค
ใครเปิดกล่องอะไร เฟมินิเชนต้องมีอะไรอยู่แน่นอน
เราเปิดกล่อง แต่เราเปิดมันแล้วก็ไม่เจออะไรเพราะคนใส่มันควาย คิดว่าเราจะเปิดได้มั้ง
เนาะ
โอ้ยเกลียดผลจัง ลืมไม่ลงทูนี่ไอเทมด้วย
แค่คำสั่งหนียากอะไร
เต็งเลย จำคำสั่งไม่ได้เกลียดตามหาด้วย
ไหนบอกว่ามีคนช่วยมึงได้ไง
ก็คนช่วยมันเป็นส้นตีนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ตบซีด ในสุดก็ได้มา เอาเหี้ยบนอ๋ออยู่นี่
รอ อ้าว ไม่รอแล้ว
โอเค ไปให้วัวกินกันดีกว่า
ปะให้วัวกินกันเฮ้ยต้องมีสองอัน
มันจะได้มีลูก กูมี3ด้วยเนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่ไง ซอมบี้
ดีกันไปครับ
skeleton และ creeper ด้วย อย่าดีกว่า
เยอะชะมัดแมงมุมด้วย ครบเซต
เป็น limited นะเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ข้างนอกไป
ติด ชิบหาย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
<laughs> กูไม่ยอมให้มันเข้ามาหรอกอ้าว
TP โถ่ไอ้พวกกากากเฮ้ย ไอ้ What the กูบอกแล้ว
ปัก
ว่าอย่าไปตั้งแต่แรก กูก็ไม่เชื่อ ไม่เห็นหรอ creeper ตัวเบลอ
<laughs>
ไม่เฟรมกูมีวิธีการที่ดีกว่าของมึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เละเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน
มึงยิงหาพ่อมึงเหรอ
skeleton ยิงแล้วเจอพ่อเหรอ
ไปตายเลยไป
ไอ้สัตว์เจ้ากระดูก โถ่เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวดูตรงนี้ดีๆดิ ดูมันเหมือนแบบก้อนอะไรสักอย่างแล้วมันจะมียาวๆออกมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่จังไรนะ <laughs> ไม่ได้จังไรเลย ใครมาปักป้ายออกซิแมนเดียตรงนี้เนี่ย กูนี่หว่า
เออก็มึงอะแหละ
รู้สึกแร่ในตัวกูแม่งโคตรเยอะเลย กูเป็นสารดูดแร่หรือเปล่าวะเนี่ย
เขาจะไปโหลดทูมันนี่ไอเทมมาปรับฝนนะ รอแป๊บ
กูไม่รอมึงอยู่แล้วล่ะ
มันไส้
มันใช่ใคร
แม่งมันไส้ฝน
หรอ
ตกอยู่นั่นแหละตกหาพ่อ
ทำไอ้นี่นะ ทำไอ้เนี่ย อะไรวะ ไอ้สโตนอ่ะ ที่มันเป็นแร่ แร่อะไรวะ โอ้ยเฮีย skeleton คุย
เอา รู้กับมึงไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะเฟรม มึงไปโกงกระจกมาแน่นอนใช่ไหม
ไม่ได้โกง
แล้วกระจกมันมาได้ไงไม่ทราบ
กระจกไหน
โห creeper แม่งระเบิดข้างในไล่ซาดไม่ไหวแล้ว โอ้ยแถมซอมบี้แม่งเหยียบ
อ้าวเฮีย
seed กูอีกเครื่องอะเนี่ย
Too many item นะโอ้ย
ทำไงดี
Google ลองถามนักปราชญ์ที่สุดในโลก Google เอาละ
ถามอะไรแม่งรู้ทุกอย่างเลยเหี้ยโคตรเก่งเลยเก่งเวอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ย17ดิ47แล้ว
creeper แม่งระเบิดในบ้านหมดเลยสัตว์ ไม่ใช่ในบ้านสิในโหลแก้ว อันแรก
บ้านเรายังไม่สร้างเลยฮะ
กูก็ว่างั้นแหละ
ดาวน์โหลดมีที่147 for Minecraft 147กูรู้นะ
หึ146ตอนเนี้ย
กู147แล้ว
เอาแล้วทำไมมึงอัปเดตแล้วกูเข้าเซิร์ฟมึงได้ด้วยอ่ะ
มึงออกเมื่อวาน ก็มันแค่แก้บั๊ก
อย่างนี้นี่เองกันไปอัปเดตดีกว่า
มันไม่มีของใหม่ เอ้าสัตว์แม่งยิงกันเองหายหมดเลย มึงยิงไม่ให้กูอุดได้โบนเหรอไอสัตว์เอ้ยโอ้กูได้โบนแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะได้โบนเนี่ย เอามา What the
อ้าว
คลิปหายแล้ว TP กูก็ TP ไม่ได้ สัตว์
<laughs> อะไรมึงตายไปของก็ไม่ตก
TP มันจะได้ไม่ตายไง ไอ้เหี้ยไม่คิดเลยอะ
ตายตายตายถ้ามึงลงไปยาวแล้วมึงทีพีกลับมามึงก็ตายอยู่ดี
ไม่ตายต้องลงอยู่แถวแถวเกือบข้างล่างสุดเลยอะแล้วก็ TP มันถึงจะไม่ตาย
ซึ่งกว่ามึงจะพิมพ์เสร็จก็คงจะตายก่อนพิมพ์
ไม่พิมพ์เสร็จกูพิมพ์ไวจะตายเถียงกูไหม
โอเคเถียง
เถียงเหรอ มึงเถียงเหรอ
เดี๋ยวใครทำโหลน้ำแตก
creeper ไงที่กูบอกกูจะไปอุดอะ
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ให้กูอุดอะบอกว่าโกงโกงไอสัตว์เอาตกไม่โดนอีกแล้ว
อ่าฮะกูไม่ให้มึงอุดข้อหาโกง
นี่ไม่ให้กูอุดเดี๋ยวเหรอ ได้ไม่ให้โอพีใช่ไหม ไอสัตว์เล่นคนเดียวซะมึง
<laughs>
ทำเหี้ยอะไรรอก่อน แซมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใช่คิดออกแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี่มันไม่มีใครเล่นเลยวะไอ้สัตว์มีคนเล่นอยู่คนเดียว
แงบแงบ
เซิร์ฟแฮกเกอร์ก็น่าเล่นนะแต่กูโดนแบนไปแล้วว่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย อืม ดู YouTube ไปแหละ อ้าวเสียงหายอีกไอ้เหี้ย อ๋อเสียงมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ดู
ถ้าแว่งหายนี่ไม่มีอะไรทำอีก
ไม่ดูดีกว่า นี่ไงคิดเราจะทำอะไรดี เล่นกันดั้มกันไหม
โอ้ยังไม่โหลดเลย
ไปโหลดสิ